ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับมาดูความคืบหน้าคดีนี้กันต่อครับหลังจากที่วันนี้มีคนไปพบร่างน้องฟางนักเรียนชายม.3 อายุ 15 ปี โรงเรียนแห่งหนึ่งใน อำเภอคลองหอยโข่งนะครับซึ่งถูกทำร้ายจนเสียชีวิตและก็ทิ้งร่างอยู่ในบ่อดินร้างพื้นที่บ้านทอนไม้ไผ่หมู่ 4 ตำบลคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลายังอยู่ในชุดนักเรียนเลยครับหลังจากที่หายไปตั้งแต่วันอังคารที่ 24 กันยายนที่ผ่านมาพร้อมรถจักรยานยนต์และก็มือถือตอนหายไปนั้นเป็นช่วงหลังเลิกเรียนและก็ขับรถไปส่งเพื่อน2คนญาติพี่น้องก็โพสต์หากันอยู่หลายวันเลยครับล่าสุดจบแล้วนะครับคดีนี้ตำรวจจับกุมคนทำได้แล้วเป็นเพื่อนสนิทและเพื่อนร่วมห้องที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันและก็เป็นเพื่อนที่ฟางขับรถไปส่งที่บ้านในวันที่หายไปนั่นแหละครับคือหลังจากที่พบร่างฟางตำรวจก็ไปตามตัวเพื่อนชื่อบุญมีมาสอบถามครับเพราะเป็นคนสุดท้ายที่ฟางขับรถพาไปส่งที่บ้านทีแรกก็ยังไม่รับแต่พอถูกถามกลับไปกลับมาและภาพจากกล้องวงจรปิดมัดตัวตอนที่บุญมีขับรถเครื่องของฟางไปกับแฟนนี่ครับภาพนี้นั่งกอดเอวกันไปเลยนี่เป็นภาพตอนที่จัดการฟางเสร็จแล้วนะครับและก็ขับรถพาแฟนกลับไปส่งที่บ้านในที่สุดบุญมีก็รับครับว่าเป็นคนทำและทำคนเดียวเพราะว่าเพื่อนมาด่าบุปการีตำรวจก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุพาไปยึดรถมอเตอร์ไซค์ของฟางที่ขับไปฝากไว้ที่บ้านแฟนที่บ้านไร่บ้านพรุส่วนมือถือก็พาไปขายครับ เดี๋ยวไปดูภาพตอนที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.คลองหอยโข่งและก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพาบุญมีไปชี้จุดเกิดเหตุครับบุญมีบอกหมดเลยว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไง
เดี๋ยวน้องมี่เดี๋ยวหลาวิทนะ เราขับรถมากับฟางใครไปจุนกลับแล้วกลับมาจากจุดไหนไปไหนเดี๋ยวหลังจากเกิดได้ขึ้นนะ
ผมไม่เคยครับ
กลับมาจากจุดไหนหลาเลย
จากฝั่งนู้น
ซึ่งตำรวจอีก
ก็ตอนแรกผมขับฝั่งเป็นนิดเดียวก็อยู่ก็กลับมา
เดี๋ยวก็กลับมาซึ่ง
ก็ได้ถอยก็ฟังผม
ไม่เดี๋ยวชนรถ
ขับไปรถแล้วก็ผม
ถอยซึ่งหลังจากนั้น
ฟังอยู่แล้วก็
วิ่งซึ่งเราตามไปถอยเดินไปเลยเดิน เอาเดินไปเร็วเร็ว ถอยบริเวณไหน ถอยตรงบริเวณนี้ คือต่างคนต่างถอยตัวทู่กันนะประมาณกี่นาทีนะ
3 นาที
ซึ่งหลังจากนั้นคือได้
ก็เขาตลบ
เขาตลบซึ่งหลังจากเขาตลบ
ผมก็ได้ครับ เขาไปนี่แล้วก็อยู่หัวกลับมาก็เอาโซ่ก็
ซึ่งตอนกลับมาเนี่ยเรา รู้ว่าเขามีสติหรือว่าเขา เสียหรือยังไงให้ใจอยู่ไหมเรารู้ไหม
ยังให้ใจอยู่
อ๋อ ลงรูปหรือยังไง
ครับยัง
อ๋อยังมีลมหายใจอยู่ ตอนถอยกันเรา ใส่เสื้อกางเกงเพชรตัวนี้
เสื้อตัวนี้
นี้เลยกางเกงนี้ขึ้นเสือกที่ใจรัดคอ
จะกางเกงครับ
อยู่ไหม อ๋อหลบนี่หลบนี่ เสือกนี้นะ
ครับ
มันอยู่ในนี้ซึ่งเราดึงออกมา
ครับ
รัดคอตัวรัดคอนี่ก็อยู่หนังนอนได้แบบอยู่ตาต่างแบบไหม
นอนครับนอนครับ
นอนคมนอนไหน
นอนผมครับ
นอนคมเรารัดอยู่นานไหม
ประมาณ1 นาที
1 นาทีหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เขาก็ไม่ตะวีผมก็เลยหลังเลยหลัง
อ๋อหลักเอาวัวไปปลายตีนไป
เอาไปกินไงครับ
หลักก้าไปจุดริมกงริมห้วยนั่นนะไอ้ริม
ครับ ริมโค้งครับ
ไม่ ริมสระริม
ครับ
ซึ่ง ก็หลังจากนั้น เรามีไก่สวยมั้งหรือว่ามีคนเดินเรียกไก่มามั้งไหม
ไม่มีครับ
ซึ่งแฟนเรามาตอนทีหลัง
ครับ
หลังจากเรา
ไปรับมา
ไปรับมาตอนเดินหลากไปโยนตรงในสระแล้ว
ครับ ครับ
โอเคครับ จับเวี่ยงลงน้ำบริเวณนั้น
ออกครับ หลาก
หลังจากหลากฟางมาแล้ว
หลังจากหลากวางมาผมก็โยนลงเวียงวางลงนี่ครับ แล้วก็
ซึ่งหลังจากนั้นเราทำคือ
หลังจากนั้นผมก็ขึ้นแล้วก็ขับรถไปหลับเฟ้นแล้วก็รถบานหลายครับ
ถึงกลับมาอีกที่ไหม
ไม่กลับมาเลยครับ
อ๋อตอน
อ๋อตอนแรกกลับมาครับ
กลับมาเลยอีกที่ใช่ไหมหลังจากโยนเร็ว
กลับมา กลับหลังจากโยนไปหลับเฟ้นมากันทุกวิธีครับ
มารับแฟนซึ่งแฟนเข้ามาดูด้วยไหม
ข้ามมาดูครับ
เข้ามาดูสองคน
ครับ
ซึ่งตอนนั้นปบฟางอยู่ตรงนี้ตอนเข้ามาดูตีหลังอะ
อยู่ตรงนี้ครับ
ยังอยู่ตีนั้นเลย
ครับ
ซึ่งนอนเบบไหมนอนหลักหลัง
นอนผมครับ
นอนฟม อันวัวไปไหน
มันว่ามัน
อันวัวมาก้าวลิงนะ
ครับ
ครับโอเค
นอกจากนี้ตำรวจยังนำตัวเพื่อนอีกคนนะครับมาสอบคนนี้ในวันนั้นนั่งรถกลับบ้านไปด้วยกันกับฟางกับบุญมีครับบอกว่าก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันแต่ว่าบุญมีเป็นหัวโจกของกลุ่มและก็มักจะให้ฟางขับรถไปส่งที่บ้านเป็นประจำครับแต่ไม่รู้ละครับว่าวันนั้นสองคนนี้เขามีปัญหาอะไรกันไปฟังเสียงเพื่อนครับ
น้องวันนั้นวันที่24เนี่ยกลุ่มเราเนี่ยอยู่ส่วนใหญ่เพื่อนเราเนี่ยทั้งผู้ตายด้วย ทั้งบุญมีด้วยวันที่24เนี่ยอยู่ด้วยกันไหม
ด้วยกันครับ
ความสนิทชิดเชื้อในกลุ่มเพื่อนเป็นยังไงบ้าง
สนิทครับ
เป็นยังไงแต่ละคนเป็นยังไงทางบุญมีเองทางผู้ตายเอง
กี่เกเรหน่อยครับ
ทะเลาะกันบ้างไหม
ไม่ทะเลาะครับ
ไม่เคยมีบาดหมางกันเลยเหรอ
ใช่ครับ
วันนั้นเลิกเรียนออกปกติจะกลับกันยังไงบ้างแต่ละคนขับกันยังไงเรากลับยังไง
ผมกลับกับเพื่อนอีกคนนึงครับ
รถมอเตอร์ไซค์
ครับ
แล้วทางคนตายเขากลับเขาจะขับรถอะไรมาโรงเรียน
รถเวฟ110ครับ
โดยว่าสี
สีแดงสีดำครับ
ดำทางบุญมีขับรถอะไร
คุณมีตอนเอ้ยเป็นคนขับรถของฟางครับ
อ๋อบุญมีจะขับรถฟางมาโรงเรียนทุกวันเลยเหรอ
ไม่ครับ ตอนมา แฟนเขามาส่งครับ
แฟนมาส่งแต่จะกลับก็จะกลับอย่างนี้ทุกวัน
แต่ตอนกลับ ครับ
ทุกวันวันนั้นออกไปกลับไปกี่โมงวันที่ฟางหายไป
2 โมงกว่าๆ
2 โมงก็คือออกไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ปกติจะขับกันไปเป็นขบวนไหมหรือต่างคนต่างแยกย้ายกันเลย
แยกย้ายครับ
แยกย้ายอ๋อก็คือเขาจะกลับด้วยกัน2คนทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้ววันนั้นเขาไปไหนกันเขาได้บอกไหมว่าเอ้ย
ไปเอากางเกงครับกับพวกผม
ไปเอากางเกงที่ไหน
ที่หลังบ้านผมครับเป็นบ้านเพื่อนอีกคนครับ
อ๋อก็คือออกจากโรงเรียนไปบ้านเราก่อน
ไม่ไป
ไปหลังบ้านเราก่อน
ใช่ครับ
แล้วจากนั้นแยกย้ายกันไปไหนต่อ
มาส่งผมแล้วก็
ซ้อนสามมา
ใช่ครับตอนตามรถฟัง
มาส่งเราที่บ้าน
ครับ
แล้วจากนั้นก็ เขาก็ออกกันไป2คน
ก็ ใช่ครับ
ระหว่างนั้นมีทะเลาะอะไรกันไหมวันนั้น
ไม่มีครับ
เถียงกันเฮ้ยมึงแม่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ
แล้วจุดเจอศพอะ จุดที่ไปเจอศพเรารู้ไหมว่าอยู่ตรงไหน
รู้ครับ
ตรงนั้นเราเคยไปเที่ยวไปเล่นอะไรกันไหม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยไปตั้งแก๊งตั้งกลุ่มหรือว่าไปนั่งเล่นอะไรกันตรงนั้นไหม
ไม่เลยครับ
ข้างบึงนะ
ไม่
เอาแล้วตัวฟางกับบุญมีเขารู้ได้ไงว่าต้องไปตรงนั้นหรือว่าทำไมต้องไปตรงนั้น
ไม่แน่ใจ
ในกลุ่มเราไม่เคยไป
ครับไม่เคยไปเลยครับ
แล้วจากวันนั้นเราไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขาไหม
ไม่
ไม่ได้ยุ่งคือแยกจบกันที่บ้าน
ใช่ครับผมกลับบ้าน
แต่ว่าเราก็เป็นคนสุดท้ายที่เห็
ใช่ครับ
นฟาง
ใช่ครับ
ตอนนั้นทั้งคู่มีอาการเป็นไงบ้าง
ปกติครับ
ปกติ
พูดกันธรรมดาเลยครับ
ธรรมดาเลยไม่มีปมทะเลาะอะไรให้เห็นเลย
ใช่ครับ
เชื่อไหมว่าเพื่อนเราจะทำคนเดียวหรือยังไง
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ยังไม่แน่ใจครับโอเคพี่ถามต่อ
เดี๋ยวถามต่อนิดนึง ปกติอ่ะฟางกับบุญมีอ่ะ เขามันมาด้วยกันไหม มาเลิกโรงเรียนอ่ะ
เวลามาไม่ด้วยกันครับ
เขาสนิทกันมากไหมครับสองคน
ไม่สนิทเท่าไหร่ครับ
ไม่สนิทเท่าไหร่แต่เอาแต่ทำไมไปกลับบ้านด้วยกันทุกวันน่ะ
เหมือนเขาบังคับฟาง
ใครบังคับ
บุญมีครับ
บุญมีบังคับฟางให้ไปส่ง
ใช่ครับ
อ๋อก็คือประมาณว่าฟางเนี่ยเป็นลูกกระจอกกว่า
ใช่ครับไม่สู้ครับ
แต่เป็นลูกไล่
ครับ
ให้บุญมี บุญมีเนี่ยในกลุ่มเป็นยังไงบ้างเป็นผู้นำกลุ่มไหมหรือยังไง
ผู้นำครับที่
ก็คือหัวโจกของกลุ่ม
ใช่ครับ
เลยโอเค
อันเนี้ยครับคือ วันอังคารใช่ไหมที่เรามาเจอน้องครั้งสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ววันพุธแล้วหลังจากนั้นนะครับ บุญมีนั้นไปโรงเรียนไหม
ไปครับ
เราได้คุยได้อะไรไหมบุญมีว่าอะไรไหม
เพื่อนมีแบบอาการพิรุธอะไรไหม
ไม่คุยเลย ปกติเลยครับ
ปกติเลย
ไม่มีพิรุธเลย
นี่คือบทสรุปของคดีนี้นะครับยังเด็กๆกันอยู่เลยครับเพื่อนกันทั้งนั้นลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น